ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีเจตนารมณ์ในการพัฒนากองทัพอากาศ ที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง โดยต้องมีการพัฒนาให้เกิดความสมดุลใน หก องค์ประกอบ ได้แก่ ระบบบัญชาการและควบคุม Command and Control ระบบตรวจจับ เซ็นเซอร์ หน่วยหรือผู้ปฏิบัติ Shooter เครือข่าย Network ระบบสนับสนุนและบริการ Support and Service การพัฒนากำลังพลและปรับพฤติกรรม Human and Behavior ทั้งนี้กองทัพอากาศมุ่งเน้นการพัฒนากำลังพลให้มีความรู้ความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติภารกิจ บนหลักการพึ่งพาตนเองได้อย่างเหมาะสม องค์ความรู้ที่สั่งสมต้องได้รับการถ่ายทอดและเก็บบันทึกอย่างเป็นระบบ จึงมีนโยบายเฉพาะด้านกำลังพลที่กำหนดให้มีการเสริมสร้างกองทัพอากาศให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ โดยการพัฒนาระบบการเรียนรู้ในองค์การให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การเข้าถึงองค์ความรู้ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สิ่งที่เราต้องการก็คืออยากจะเป็นองค์กรของการเรียนรู้ที่ยั่งยืน กล่าวคือทุกคนนั้นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ พอเพียงที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้อง และก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้บุคลากรในรุ่นต่อๆไปนั้นได้เข้าใจและก็นำไปขยายผลต่อได้
กองทัพอากาศได้จัดทำแผนแม่บทการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างกองทัพอากาศให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ระยะ ห้า ปี ซึ่งตามแผนปฏิบัติการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีแนวทางการดำเนินงาน สี่ กลยุทธ์ ได้แก่ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการความรู้ เพื่อพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่สองสร้างทีมนำการจัดการความรู้และเพิ่มศักยภาพชุมชนนักปฏิบัติด้วยหลักการ โฟร์ Learn กลยุทธ์ที่สาม สร้างบรรยากาศสู่วัฒนธรรมองค์การแห่งการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่สี่ พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศรองรับการจัดการความรู้ การดำเนินงานของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแผนการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างกองทัพอากาศให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงมีนาคม สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการดำเนินงานแล้วเสร็จจำนวน แปด โครงการประกอบด้วย การจัดสัมมนา โฟร์ Learn Concept และระดับความสามารถด้านการจัดการความรู้ และองค์การแห่งการเรียนรู้สำหรับผู้บริหารระดับสูง โดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้เข้าประชุม ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการจัดการความรู้ และแนวทางการขับเคลื่อน KM กองทัพอากาศ ด้วย โฟร์ Learn Model คือ Learn to Learn Learn to Share Learn to Connect และ Learn to Innovate เพื่อให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้หน่วยงาน มีการดำเนินงานตามแผนต่อไป ตามหลักการที่ว่า การเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิผล เริ่มต้นที่ผู้นำระดับสูง จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ Kick Off เพื่อเรียนรู้ โฟร์ Learn และเตรียมจัดทำ Knowledge Map สำหรับผู้บริหารระดับกองของหน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศ โดยแบ่งเป็น สอง รุ่น รุ่นละ หนึ่ง วัน ผู้เข้าประชุมได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ แนวทางการขับเคลื่อน KM กองทัพอากาศด้วย โฟร์ Learn แนวทางดำเนินงานของหน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศ แนวทางการจัดทำ Knowledge Map ซึ่งพบว่าการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้น หากไม่ได้รับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนจากผู้บริหารทุกคน และผู้นำต้องมีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กร ให้เกิด No Brain Culture
ขณะที่เราได้ ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเข้ามาเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเนี่ย
ครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรพฤติกรรมของบุคลากรเนี่ยให้รองรับเรื่องนี้ได้ การที่เรา ใช้คำว่า no brain ก็เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจ
ครับ
ในการที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะแชร์ข้อมูลที่เป็นความรู้ประสบการณ์ทั้งในด้านบวกและด้านลบเพื่อที่จะได้พัฒนาต่อ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่สมควรนำไปเป็นบทเรียนแก้ไขพวกนี้ก็จะได้พัฒนาต่อไปได้เร็วขึ้น
จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการการจัดทำ เค แมป สำหรับผู้บริหารระดับกอง และหัวหน้าแผนกสำหรับหน่วยต้นแบบ ซึ่งเป็นหน่วยนำร่องสองหน่วย หน่วยละสองวัน คือ กรมสรรพาวุธทหารอากาศ และกองบินสี่ ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ร่วมกันเขียน Knowledge Map ในหน่วยของตนเอง และพบว่าผู้บริหารที่มีประสบการณ์ผ่านการลงมือปฏิบัติ จะเห็นองค์รวมขององค์ความรู้ที่ต้องการ สู่การจัดทำ เค แมป
ทหารเนี่ยจะ มีวินัยมากำกับ
ครับ
ทหารจะ เก็บงำข้อมูล ทหารจะถูกสอนให้ทำตามคำสั่งไม่ไม่ต้องคิด
ครับ
แต่ แต่ช่วงหลังๆประสบการณ์ในการปฏิบัติการทางทหารเองก็ตามเราพบว่า ทหารของกองทัพประเภทนี้ มันกำลังจะแพ้สงคราม
อืมมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นผู้ชนะ
ครับ
ทหารของเราต้องต้อง ต้องฉลาดขึ้น
ครับ
นี่การจะฉลาดขึ้น ก็ต้องสามารถที่จะมีพฤติกรรมประเภทการเรียนรู้ใฝ่รู้ เพื่อที่จะให้ความรู้ที่มีอยู่เดิมนั้นแตกแขนงเติบโตแล้วก็ถ่ายทอดสู่กันและกันลักษณะของทั่วทั้งองค์กร
สัมมนาเชิงปฏิบัติการสร้างชุมชนนักปฏิบัติหรือขอบของหน่วยงานต้นแบบ มีการจัดกิจกรรมสำหรับผู้เข้ารับการสัมมนา เพื่อสร้างความรู้จักกันแบบข้ามสายงาน โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติ Action Learning เพื่อสะท้อนแนวคิดจากหลักการการจัดการความรู้ การเขียน เค แมป ในแต่ละขอบ สัมมนาเชิงปฏิบัติการสร้างองค์ความรู้ของหน่วยงานต้นแบบ กรมสรรพาวุธทหารอากาศ และกองบินสี่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารหน่วยงานและบุคลากรอย่างดียิ่ง ทำให้สามารถสร้างขอบและออกแบบ Knowledge Map ที่ครอบคลุมพันธกิจ และสามารถฝึกนำข้อมูลที่มีอยู่ในรูปแบบต่างๆ ขึ้นในเว็บ เค เอ็ม ซึ่งได้รับการพัฒนาจากทีม ไอ ซี ที การที่กรมสรรพาวุธทหารอากาศและกองบินสี่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหน่วยงานนำร่อง ต้นแบบการจัดการความรู้ เนื่องจากเป็นต้นสังกัดของโครงการ เอฟ สิบหก เอ็ม แอล ยู ซึ่งต้องการองค์ความรู้ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศ
ในปี ห้าสี่ เราได้กำหนดโครงการสำคัญก็คือการพัฒนาขีดความสามารถเครื่องบิน เอฟ สิบหก
ครับ
ที่เรียกว่า เอฟ สิบหก เอ็ม แอล ยู เราจะได้รับเทคโนโลยีในเรื่องของ Avionics ในเรื่องของ Weapon System ในเรื่องของระบบทางด้าน Self Protection
ครับ
แล้วก็จะลงมาถึงเรื่องการซ่อมบำรุงด้วย
ครับ
จึงได้กำหนดให้กรมสรรพาวุธทหารอากาศ
ครับ
และกองบินสี่ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ็ม แอล ยู นั้นเนี่ย
ครับ
เข้าเป็นองค์กรนำร่องนะครับ
ครับ
การสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดทำองค์ความรู้ เอฟ สิบหก เอ็ม แอล ยู Project Knowledge Management จึงเกิดขึ้น เนื่องจากหน่วยงานต้นแบบทั้งสองหน่วยงาน โดยเฉพาะกองบินสี่ เป็นผู้นำผลการจัดโครงการสู่การปฏิบัติ จึงขาดองค์ความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการโครงการ Project Knowledge ซึ่งองค์ความรู้ เอฟ สิบหก เอ็ม แอล ยู จะมีคุณค่าให้กับกองทัพอากาศในการทำโครงการใหม่ๆในโอกาสต่อไป รวมถึงเป็นองค์ความรู้ที่เชื่อมโยงระหว่างหลายๆหน่วยงาน ตั้งแต่การริเริ่มจนถึงสิ้นสุดโครงการ ซึ่งมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การดำเนินโครงการ เอฟ สิบหก เอ็ม แอล ยู จะก่อให้เกิดการทำงานแบบข้ามสายงาน และความร่วมมือในหน่วยงานที่ร่วมกันทำงาน ในระบบที่ซับซ้อนในภาพใหญ่ได้ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารและผู้ปฏิบัติของหน่วยนำร่องต้นแบบ โดยใช้เครื่องมือ โฟร์ Learn Model พร้อมทั้งการสนับสนุนจากผู้บัญชาการทหารอากาศในการพัฒนาระบบ ไอ ซี ที เพื่อรองรับการจัดการความรู้ จึงได้มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การใช้งานและบำรุงรักษาระบบ ไอ ซี ที การจัดการความรู้สำหรับผู้ดูแลระบบและการพัฒนาระบบ ไอ ซี ที รองรับการจัดตั้งชุมชนนักปฏิบัติณวันนี้หน่วยต้นแบบสามารถรวบรวมองค์ความรู้ และจัดความรู้ให้เข้าถึงได้ง่าย ผ่านกระบวนการจัดทำ Knowledge Map จึงมีความพร้อมในการจัดโครงสร้างขององค์ความรู้ให้เป็นหมวดหมู่ สามารถเข้าถึงได้ง่าย และสามารถจัดเก็บอย่างเป็นระบบผ่านเว็บ KM Knowledge Management System ของกองทัพอากาศ ทำให้ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึง สามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย ซึ่งอาจเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับหน่วยงานอื่นในอนาคต และก้าวสู่วิสัยทัศน์กองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคอย่างเต็มภาคภูมิ